Two three เอา
สวัสดีครับ ดูเลย
มึงสวัสดีไม่บอกเลย
เอาเลยแม่วันนี้เปลี่ยนสถานที่
บ้านใครวะเนี่ย
บ้านกู
เฮ้ยมึงมีบ้านเหรอมึงมีบ้านด้วย
มี
อ๋อ
พอดีว่า
สายยาเจ็บคอ
ตอนนี้เจ็บคอยาจิบน้ำ
มึงน่าติดคอตายยิ่งหายแหลกน้ำนี่
เอาค่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยว หมูไม่เล่น
เออ
เล่นไม่ได้เดี๋ยวติดคอ
เล่นไม่ได้โอเค วันนี้ ได้พอดีให้เครดิตหน่อยเจ้าของกีตาร์ ใครผมบอกเลย
คุณ เอกธรากรม.6 ครับอะไรวะ
6
สายพละ
ทับ9 6ทับ9แล้วก็เฟิร์สทาคามิเนะ
ในมือหล่นไป2ทีนั่นแหละเมื่อกี้
โดน2ทีฮะทาคามิเนะ
เสียงจะดีขึ้น
ราคาเท่าไหร่นะ
3,000
3,000มัน3,000กูไม่200อ่ะเนี่ย เอานี้เล่นเพลงอะไรครับ
แล้วแต่
แล้วแต่อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน
เอาเพลงอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยเพลงอะไรเนี่ย
นักประวัติศาสตร์
แล้วแต่นะ
นักประดาน้ำไป
โอเค ใคร
วัน
ต้องเป่าฉุบไปเนี่ยใครร้อง
ไม่ต้องหรอกวันเดือนปีไป โอ้ฉันชนะชาโอ ไอ้โมนิกา บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลายหยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั้นยายปากกาลังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลละเวลามีเธอด้วยสวยเสียเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปะปะดาดา ปะปะดาดาดาลาลาลา ฉันจะพาเธอไปช่วยด้วยดำเด่งลึกๆลงไป ลาลาลา ฉันจะพาเธอไปช่วยด้วยดำเด่งลึกๆลงไป
นาฬิกาของเธอ รุ่นที่น้ำหรือเปล่าก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา
ลาลาลา
แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้ทริปนี้ไปยาวนาน
ไว้ ยาวนาน
หากใครบีบ ตามก็อยากให้
ชิวๆไป
อาจ
มีอะไร
สำคัญมากว่าปลา
ดาวตัวนั้นมันมือของฉัน
เวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายน้ำทะเล
เวลามีเธอด้วย
สวยสักเกินกว่า
สักเกินกว่า
ยายได้ เธอคนดีเธอรู้ว่าอย่างนี้ สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปะดาปา ปาปะดาปาปาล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 าฉันจะพาเธอไป
ช่วยดูให้ดำดิ่ง
ลึกลงไป
ลาลาลา
ลาฉันจะพาเธอไป
ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป
ดูสิปดาวทะเลดูปูแมงมุมก็ที่กันและปัญหามือกระดองลอยมาฉันเป็นทะเลก็ให้ไปลอยไปบอกว่าฉันปาลงมาก็พาเราเซน้ำพูดและน้ำไม้ฉันสบายก็สวยงามเสมอที่นี่โซโล่ ลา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 ฉันจะพาเธอไป
ช่วยดูให้ดำดิ่ง
ลึกลึกลงไป
ลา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 ฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้ดำดิ่ง
ลึกลงไป ลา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 ฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้เดินเด้ง ลึกลงไป ลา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 ฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้เดินเด้ง ลึกลงไป เธอเธอเธอ เธอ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 
คอแห้งเลย
โอ้ย
แว่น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 
อ๋อ โอเค พอละจัดเหนื่อยโซโล่สุดยอด
ตามคิดนานนะโซโล่
เอ้ามันนานนะมันแบบ
อะไรนานอะไรอะไรนานทั้งหมดอะไรนาน
ไม่รู้จะไปทางไหน
อ๋อคิดอยู่นาน
คิดอยู่ไม่เลยไปยกไปตอนท้ายไง แบบ มัน
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
feeling
อ๋อแบบอ๋อแล้วโซโล่เลย
เสีย มือไม่ไปเอาอารมณ์ไปก่อน
อ๋อเอาหน้าเอาท่าไว้ก่อนท่าไว้ก่อนนะโอเค
เอาท่าไปก่อน ก็อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญ
ใคร อ๋อ
แม่ซื้อ วันนี้ขอขอบคุณนะกล้องบนฟ้าของเราฮอขึ้นบินขึ้นไปถ่ายทำ
สกายแอร์พอร์ต
สกายแอร์พอร์ตขอบคุณ ตากล้อง
ไข่
ไอ้อะไรนะไข่ตุ๋น
ไข่เปรี้ยวนะ
ไข่เปรี้ยวไม่ใช่ไข่ตุ๋น
โถชิบหาย
ไข่ดูดมันเป็น
ไข่ตุ๋นเพน
โอ้โหโรงเรียนมึงเนี่ย
ฮะ
มึงโดดโรงเรียนมึงเนี่ย
โดดเรียนมาไง
โดดโรงเรียนมึงเนี่ยเหรอโดดโรงเรียนมึงเนี่ยเหรอ
ไม่มีมึงอย่าพูดอย่างนั้นออกกล้องเดี๋ยว
เอาดูมา
อยู่ยากนะเว้ยอยู่ยากนะเว้ย
ยากว่าเอาผมไม่มีอะไรครับ
อ่าโอเค
ผมโดนไล่ออกแล้วครับ โดนไล่ออก
กูไม่เกี่ยวนะมึงคนเดียวนะ
ผมไม่เกี่ยวเลย ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิม
แล้วเหมือนเดิมนี่คืออะไร
ความห่วงใย
อ๋อ
คือช่วงนี้อากาศแปรปรวน
อะไรเงี้ยวะ จำได้นะท่อนเนี่ย
ไม่อากาศมันแปรปรวนไงคืออยากให้แบบ คนที่ ติดตาม ก็ อย่าลืมนะครับบางคนถ้าชอบก็กดไลค์
ถ้าไม่ชอบล่ะ
ถ้าไม่ชอบก็ให้เพื่อนมากด ให้เพื่อนกดให้
แล้วเพื่อนไม่ชอบอีกอ่ะ
เพื่อนไม่ชอบก็เอาเพื่อนของเพื่อนมากดนะครับ
แล้วเพื่อนไม่ชอบอีกอ่ะ
กูไม่ทำแล้ว ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
แล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ครับว่า อยากฟังเพลงอะไรก็ขอมาได้ นะขอได้นี่เลยครับ
อยู่ข้างล่างล่างล่าง
อะไรอะไรคืออะไรอะไรอันนี้คืออะไร
อะไร คอมเมนต์
อ๋อโอเคโอเค
ล่างไหน
นะ
ล่างไหน
ญาติล่างญาติเขียนเนี่ย
เคยเล่นกันจริงจังว่าไว้แต่
บอกว่าผมจริงจังทุกเพลงอะ
เหรอจริงจังทุกเพลงเหรอ
รู้จักท่อนแบบโซโล่ผมมันก็สุดยอดแล้ว
คิดนานรู้คิดนาน
คิดนานครับ
คิดว่าจะเล่นอะไรต่อ
เฮ้ยอย่าลืมนะอยากฟังเพลงอะไรก็ลองได้ โอเค
เดี๋ยวผมข้องใจอย่าง
ว่า
ผ้ามือมาไหม
อ๋อเวลาเช็ดมือไม่ เวลากูเล่นผิดไงมันจะได้เอาเนี่ยผ้าเนี่ยบังมือกู <laughs> มันผิดคอร์ด
ดีนะกูมีของขนมปังอยู่
มันผิดคอร์ดเห็นไหมเมื่อกี้เห็นมือไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นนะเนี่ยมันบังมือไว้
รู้อยู่แก่ใจไง
รู้อยู่แก่ใจ
รู้อยู่แก่ใจ
ไม่จริงก็เดี๋ยวปิดเทปก่อนเดี๋ยวลิปซิงค์เมื่อกี้
อยู่นู่นอยู่นู่น
เทปอยู่ด้วยเหรอ
อยู่นู่นอ้าวยังไงต่อนะ
ก็ ขอฝากไว้สั้นๆนะครับ
ว่า ฝากแล้วฝากแล้ว
สั้นๆเนี่ย
แล้วแต่วันนี้
ชื่อเดี๋ยวชื่อวงมันชื่ออะไรนะ
เอ้ยใครแล้วใครแล้วที
เมื่อกี้ครั้งคือชื่อวงมันเนี่ยจะเปลี่ยนเรื่อยๆแล้วแต่คนมา
แล้วแต่คนมา
คือวันนี้ จะเอาเป็น วงง่ายๆเนาะชื่อเรื่องง่ายๆเนาะ เราเอาวงฟังดีนะครับ
ง่ายๆใช่ไหมง่าย
กล้องแพนมาเลยฮะกล้องมานี่เลยครับ
ๆง่ายๆง่าย
วงเรานะครับสองคน ชื่อวงชื่อว่า
มึงคิดนานไหมที่วงเนี่ย
ชื่อวง แบบสมมติไปออดิชั่นเนี่ยแบบอ่ะครับวันนี้พบกับวงนะคะลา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  ฉันจะพาเธอไป
โอเคโอเค กูอยู่กับมึงวะเนี่ย
มึงอยู่กูไงสองคนเนี่ยแล้วเราเอานักร้องไหนนั่ง
ครั้งที่หน้าก็เปลี่ยนชื่อวงใหม่
ใช่ทริปหน้าเปลี่ยนชื่อวงใหม่ทริปหน้าน่าจะชื่อวง
ว่าวันนี้มึงน่าจะเป็นหวัดนะครับ อีมูกไหลเลยแต่ ไปยังอะไรไปยัง เขา
โอเค
ไม่ไปไม่ไหวแล้วกู ขาไม่ไหวแล้ว
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ